สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ยายแดงก็สิมาเฮ็ด ป่นปลาทูเนาะจ้ะพี่น้อง หรือน้ำพริกปลาทูเนาะค่ะ ปลาทูยายแดงก็ทอดแล้วก็แกะไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ พริกหอมกระเทียมยายแดงก็คั่วเหยาะน้ำมันไว้หน่อยนึงแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ทีนี้เราก็มาลงมือตำกันเลยเนาะค่ะ ยายแดงสิใส่ผงชูรสไปพร้อมนำเลยเนาะค่ะ มันจั่งสิเข้ากันดีเนาะจ้ะพี่น้อง ทีนี้ก็ตำไปเลยเนาะจ้ะ ตำไปเลย ค่ะพริกเราก็แหลกแล้วเนาะจ้ะ ทีนี้ยายแดงก็สิใส่ปลาทูลงไปเลยเนาะค่ะ ตำไปเลย ค่ะมื้อนี้ยายแดงสิเฮ็ดป่นแห้งเนาะจ้ะพี่น้อง ป่นแบบแห้งบ่ใส่น้ำเนาะจ้ะยายแดงก็สิใส่น้ำบักนาวลงไปนำเนาะค่ะ ตำต่อเลยนะจ๊ะ ค่ะปลาทูเราก็แหลกแล้วเนาะจ้ะยายแดงก็สิใส่น้ำปลาแดกเลยเนาะค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกนัวๆเนาะจ้ะ ค่ะพอเข้าเครื่องแล้วยายแดงก็สิซิมเบิ่งก่อนนะจ๊ะ ใส่น้ำบักนาวอีกจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง น้ำปลาแดกอีกหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ ค่ะพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วยายแดงก็สิใส่ต้นหอมกับผักชีลงไปเลยเนาะจ้ะ พอส่ำนี้เลยเนาะค่ะ ค่ะ ทีนี้ยายแดงก็สิไปเก็บผักมากินกับป่นปลาทูเนาะค่ะพี่น้อง ผักกาดหินกำลังใหญ่เนาะจ้ะ ดอกไม้ก็ออกหลายๆเนาะจ้ะพี่น้อง บานเต็มหนึ่ง ไปเก็บผักกันค่ะ ค่ะนี่ก็คือสวนผักน้อยๆของเราเนาะค่ะพี่น้องกำลังใหญ่พอกินเลยเนาะจ้ะ ค่ะยายแดงก็สิไปเก็บผักเลยเนาะจ้ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมาเก็บผักไปกินกับป่นกับยายแดงเด้อจ้ะเด้อ ค่ะ เราก็ได้ผักหลายเติบแล้วเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ทีนี้เราก็มาล้างผักไว้กินกับป่นเราเลยเนาะค่ะพี่น้อง ล้างต่อเลยนะจ๊ะ ล้างอีกจักน้ำหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง ค่ะ ป่นปลาทูแบบแห้งของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายแดงก็สิกินกับเจียวไข่ใส่ผักขาเนาะค่ะ แล้วก็กับนึ่งผักอีฮุมเนาะจ้ะ กับผักสดๆ เนาะจ้ะพี่น้อง บักเขือ แล้วก็กระเจี๊ยบ แล้วก็ผักกาดหินเนาะจ้ะพี่น้อง ที่ยายแดงปลูกไว้กำลังใหญ่พอดีกินเลยเนาะค่ะ วาซาบิเมืองไทยเนาะค่ะ กะสิหินๆ คือวาซาบิเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินข้าวแลงนำยายแดงเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปเฮ็ดป่นปลาทูไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย